ครับ ตรงนี้เราก็ใช้งาน ได้แล้วนะครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ เราจะเทสให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ชุดสำหรับ control เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า สามสิบหกโวลต์นะครับ เราก็ใช้กับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ข้อดีของเราก็คือ เรามีตัว กลับทางมอเตอร์ แล้วก็ control control ของเราตอนนี้เป็น controller ตัวคันเร่งนี่จะเป็นคันเร่งแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ กลับหน้านะครับ ตัดปกตินะครับจะหมุนซ้ายใบพัดหมุนซ้าย ถ้าเราหญ้าติดเราก็ผลักขึ้น พอผลักขึ้นก็จะหมุนขวา ครับ